สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส Special1 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นะครับพี่เจเลือกเกมเวลาตี 2ตรงครับฟุตบอลลาลิกาสเปนก็กลับมาฟาดแข้งหลังทีมชาตินะครับเซบีย่าอันดับ 12 จะเปิดบ้านเจอเอลเช่อันดับ 7 เซบีย่ามี 3 แต้มจากการชนะ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุดบุกชนะจิโรนามา 2-0 นะครับมาเทียสอัลเมดากุนซือก็มีซาลาสกับคลาสตินยืนเกมรับนะครับตรงกลางเนมันยากูเดลครับแนวรุกก็มีรูเบนวากัสอันฟองโซกอนซาเลสของหน้าเป็นอีซักโรเมโรเจอกับเอลเช่ทีมน้องใหม่นะครับผลงานถือว่า 3 นัดยังไม่แพ้ครับชนะ 1 เสมอ 2 มี 5 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเลมันเต้มา 2-0 นะครับเอดาซาราเบียกุนซือมีเปโดบิกาสคุมเกมรับนะครับตรงกลางโรดิโกเมนโดซากับเกอร์แมงวาเลราข้างหน้าราฟาเมียครับนัดที่แล้วยิงได้เล่นกับอัลบาโรโรดิเกสนะครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป 2 ฤดูกาลก่อนเซบีย่าเปิดบ้านชนะ 3-0 บ้านเอลเช่เสมอ 1-1 คู่นี้ก่อนเกมเซบีย่าเป็นต่อนะครับเซบีย่าเนี่ยหลังจากแพ้ 2 เกมแรกมาคืนฟอร์มในเกมล่าสุดที่บุกชนะจีโรนานะครับพี่เอียดมองว่าหมายว่าเอลเช่จะยังไม่แพ้ใครใน 3 เกมแต่โปรแกรมไม่ถึงกับหนักมากครับกระแสดำเนียดไหลเซบีย่าเจ้าถิ่นพี่เจตมองว่าจะดีต่อเนื่องนะครับเซบีย่าจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูครับให้เชียร์เซบีย่าเป็นกระแส Special1 ประจำค่ำคืนวันนี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะครับสวัสดีครับ